เอาครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับกับผมนาย Sittikan นะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนภาพพัก หน้าจอนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นของ LL นะ นี่ประมาณนี้นะ นี่โคตรสวยอ่ะ อันนี้ของผมเลือกเป็นแต่ภาพเคลื่อนไหวอ่ะ เป็นภาพนิ่งก็มีอ่ะ นี่ของแอดนะครับ โปรเจกต์แอด ประมาณนี้ วิธีทำนะ ก็โหลดตัวโปรแกรมมานี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของ อันนี้ให้นะครับ ก็โหลดนี่ โหลดของ Windows นะครับ ของผมโหลดของ Windows นะ ผมแนะนำของ Windows ดีกว่า แล้วพอโหลดเสร็จมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ นี่จะเด้งมาหน้านี้เลย นี่ แล้วเราก็มากดเลือกตรง League of Legends นะ หลังจากนั้นกดตรงนี้ตั้งค่า นี่ มันจะขึ้นตรงนี้มา ถ้าเกิดใคร ที่เข้ามาตอนแรกๆมันจะมีโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็สร้าง กดสร้างเลย จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะ ของผมตั้งเลย LLTH2 แล้วกดต่อไป จากนั้นเราก็จะเจอหน้าพวกนี้ แล้วเราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาตัวอะไร ภาพอะไร แต่ถ้าจะไม่ดีก็เอาภาพเคลื่อนไหว ก็ได้มันจะสวยกว่าแบบที่ผมเป็น แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าตัวไหนมีภาพเคลื่อนไหว ให้เลือกที่หัวข้อทั้งหมดนะ กดตรงนี้แล้วเลื่อนลงมา นี่ภาพเคลื่อนไหวนะ จะมีภาพเคลื่อนไหว ภาพประกอบ ภาพนิ่งวิดีโอ แล้วก็ภาพใหม่ ภาพใหม่คือภาพตรงนี้นะ คือภาพมาใหม่นะ แล้วภาพนิ่งวิดีโอคือ ภาพในวิดีโอของ อย่างสมมุติว่าไอ้ที่มันเคยออกมา ไอ้ ที่อังลีกับเรียวน่าวิ่งหนี ไอ้ ดาเวนกับดางเลียนะ นี่มันก็จะมีอยู่ ดางเลียนี่กระโดดสูงไปไหน มันจะเป็นภาพ นิ่งของวิดีโอ อันนี้ก็ภาพประกอบก็ธรรมดานะทั่วไป ส่วนนี่ภาพเคลื่อนไหว ทั้งหมดนี้จะมีภาพเคลื่อนไหวหมดเลยนะ นี่กดไปจะเจอแต่ภาพเคลื่อนไหวนี่ ยกตัวอย่างนี่อย่างอาร์ทอก อาริ มีของปูปตี้ด้วย ส่วนนี้ก็คงเป็นจิง ตอนนั้นยังไม่ออกนะ ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะ ตอนที่จิงเพิ่งออกใหม่ๆ นี่แอส อาเซีย บิดแข้งไม่ด้วยเหรอ ไหนวะบิดแข้งอ๋อข้างหลัง นี่บิดแข้งบรอม นี่อันนี้ถ้าเกิดเจอที่ไม่ใช่ของตัวแชมเปี้ยนแต่เราเจอเงี้ยคือตัวแชมเปี้ยนที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในอย่างผมเข้าของบอมนี่ ภาพแรกมันจะเป็นแคทเธอรีน ยิงปืนนะ พอยิงมาสักพัก นี่จะมีบอมอยู่ตรงนี้มียาสุโอะ มีแอนิเวีย นี่อองลีน่าเอ้ยอองลีอาน่าแล้วก็ ตัวอะไรวะไม่ชื่ออะไร ตัวมังกรอะจำชื่อไม่ได้แล้วนี่มีนักเรียส ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละงูงูมีด้วย นี่งูงูมีของสตาร์การเดียนกับสโนเดย์นะ ยกตัวอย่างมาใหม่นี่แล้วก็มีพวกด่านในเกมนะ แล้วก็พวกในหนังก็มี นี่อันนี้เป็นเธอคังริมนะ นี่ เธอคังริม แล้วก็ เป็น e-sport นะ e-sport ก็มีภาพเคลื่อนไหวนะแต่พวกด่านมันจะไม่มีภาพเคลื่อนไหวนะกดดูนี่ ไม่มีภาพเคลื่อนไหวเลย นี่ ผมชอบภาพเคลื่อนไหวของซีซั่น5นะมันสวยดี อันนี้ของซีซั่น6จะเป็นบางออน ภาพขาวดำนะแล้วก็มีอะไรสักอย่างโผล่มา นี่จุดนั้นแล้วนี่เป็นถ้วยหมุนนะ เสร็จแล้วก็กดต่อไปนะ แล้วมันก็จะขึ้นของที่ ภาพที่เราเลือกทั้งหมดนะนี่ มีแต่ภาพเคลื่อนไหวล้วนๆนะฮะ กดสร้าง มันบอกกดแก้ไขการตั้งค่ามันจะตั้งมาเป็น15วิแต่ตอนครั้งแรกบางทีมันจะขึ้น10วินะของผมแนะนำให้ตั้งเป็น5วิมันจะไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปนะ แต่ผมก็ไม่รู้อันนี้ก็แล้วแต่คนนะก็ลองไปปรับแต่งกันดู นี่กดสร้างรอสักครู่ อันนี้ภาพน้อยครับมันก็เลยไวขอแสดงความยินดีด้วย ภาพภาษาหน้าจอใหม่ของคุณพร้อมแล้วกดตกลงนะ นี่อันใหม่ กดอันนี้เป็นการตั้งค่าที่เคยบอกไป ส่วนอันนี้คือถ้าเกิดใครอยากได้ภาพใหม่ก็กดแก้ไขตรงนี้ แล้วก็มาเลือกภาพเอาไอ้ผมชอบเอาตรงนี้ มีภาพเคลื่อนไหวไหมอ่ะ ไม่มีโอเคไม่เอาแล้ว โอ้ยยันสู แป๊บนึงฮะ รู้สึกอยากได้ของแบร์ ไม่มีภาพเคลื่อนไหว เอาเงี้ยโซก็ได้นะ เงื่อนเยอะนะเงื่อนเยอะผมเป็นคนเงื่อนเยอะนะ เสร็จปุ๊บกดต่อไปมันก็จะเพิ่มมา กดอัพโหลดอันนี้ผมมีเพิ่มไปแค่อันเดียวมันก็จะไวนะ แล้วพอกดติ๊กตรงนี้ปุ๊บเราเห็นไหมไอเทมตรงนี้ก่อนหน้านี้เป็น11นะตัวนี้เพิ่มมาเป็น12เอากดออก แล้วก็ลองกดตรงนี้ดูฟึบ อย่างสวยนะ คือภาพพวกนี้ที่เราเลือกมันจะไม่ตรงกับที่เราตั้ง ที่เลือกไว้มันจะสุ่มเอาอย่างอันเก่าผมเลือกไว้30อันมันโผล่มาแค่ประมาณ20ภาพนะคือมันจะสุ่มนะส่วนใหญ่มันจะสุ่มซ้ำกันบ่อย นี่ ดังเรียนะ พ่อท็อปเมนเจอทีไรยิ่งขี้ทำไง นี่ Project Ad ใส่หน้ากากเร็ว งอ อย่างเท่นะ อันนี้เป็นอะไรนะ อาร์เคด skin อาร์เคดมีมิฟอร์จูนไลเว่นเอ้ยเดี๋ยวสิ โซน่าแล้วก็บิ๊กแคงโอเคนี่เป็นแอนนี่นะ อ๋อตัวจีน อันนี้เป็น อีสปอร์ตซีซั่น5นี่หอนาฬิกาข้างในนะ คล้ายเจมสโตนเหมือนกันนะเอายิงเข้าหัว ยิงผ่านมุมบอมนะ มันไม่มีแอนนิเวียนี่หว่าเพิ่งมาสังเกตเป็นปี ของไอ้ตัวมังกรจำชื่อไม่ได้นี่ อะไรอะ อะไรโอเค ส่วนอันนี้ก็สตาร์การเดียน อันนี้ก็โดน ไอของทีโม บูมบอทอะบูมบอททีโม ทับไปแล้วนะ สตาร์การเดียนเห็นน้องเนี่ยอันนี้เป็นถ้วยหมุน นี่อาเซีย สุดยอด แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนทำไงก็นี่ ก็กดเข้าที่เดิมไปตั้งค่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นของ ที่เราต้องการสร้างใหม่นี่กดออก กดใหม่อ่ะ งออันนี้เป็นเคลนะ เคล skin อะไรก็ไม่รู้แต่ถอดหน้ากากนะเอ้ย ถอดหมวก ทางยาก็มา ครั้งแรกที่ ทายาออกนะเพิ่มมานานแล้วแต่ว่าเพิ่ง ภาพมันเพิ่งออกนี่ เจอทีไรขี้แตกทุกทีนะมันโหดนะโอเค ก็พอแค่นี้นะ ก็สนใจกันแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์คนที่รักก็อย่าลืมกด subscribe นะแต่วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ